แล้วอยากได้คนทำเงินให้แบบไม่พูดไม่บ่นไม่จุกจิก ทุกคนมันมาถึงยุคที่น้ำด่างขวดละ ยี่สิบ สามสิบ เหลือลิตรละ สอง บาทอ่ะโคตรถูก ผมเห็นเขาเริ่มเอามาวางกันเยอะละมันเป็นตู้กดน้ำด่างใต้คอนโดใต้หออะไรเงี้ยแหละทุกคน
ตามหมู่บ้านหลายโครงการก็เจอตู้แบบนี้บ่อยจริงๆ คือส่วนตัวเนี่ยผมชอบซื้อน้ำด่างในร้านสะดวกซื้อหลังออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วไม่เคยคิดว่ามันแพงเลยจนมาเจอตู้กดน้ำด่างลิตรละ สอง บาทอะทุกคนผมมาอยู่ไหนมาเนี่ย มีค่าบอกความบริสุทธิ์ช่องกดน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อรา แค่เอาตู้น้ำด่าง RO SAFE แบบนี้มาวางไว้ก็สร้างรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นรายได้ทางที่ สอง ได้เลย ไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องขายของ Passive Income ชัดๆ คนที่มีพื้นที่ว่างนิติบุคคลไม่อยากลงทุนก็สามารถปล่อยเช่าพื้นที่แบบนี้ได้เลยนะ หรือคนที่ซื้อคอนโดปล่อยเช่าอยู่แล้ว ก็สามารถติดตั้งตู้นี้เพื่อหารายได้เสริมควบคู่กันไปอีก พอเห็นมันง่ายแบบนี้ผมอยากจะลงสัก สองสาม ตู้เลยแหละ ใครอยากรู้ว่าลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเพื่อพื้นที่ว่างของทุกคนจะกลายเป็นรายได้จริง
ถ้ามีที่ทำเลทองแล้วอยากได้คนทำเงินให้แบบไม่พูดไม่บ่นไม่จุกจิก โทรไปได้เลย